อันนี้จะเป็นอาหารเช้าผมนะ อันนี้กุนเชียงหวานกินไม่หมดครับ แล้วก็อันนี้ของใหม่ เอ้ย อันนี้ของของเก่าเนี่ย อันนี้เป็นมันประมาณร้อยกรัม อบลมร้อนนะครับ แล้วก็มีฝรั่งหนึ่งลูกผักครับ แล้วก็เนี่ยต้มแซ่บเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ขนมขนมเปี๊ยะ จริงวันนี้วันชีทเดย์เนี่ย ก็ผมก็ยังคุมๆไว้บ้างนะครับ ก็ตัวนี้ <coughs> มิวเทล่าโปรนะครับ นี่ผมชอบเอาไปผสมกับไอเวเวทั่วๆไปในเวรสชาเขียวนะ แล้วก็เวประจำทีมผมนะ ฝากด้วยครับ ฝากด้วย ที เอ็ม ที Pro Gainer นะครับ ก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ยุ้ยได้มา ยุ้ยแข่งแล้วสปอนเซอร์ให้มา แล้วก็เราอ่ะ เขาอ่ะใช้ไม่ได้อะทีเนี้ยผมอ่ะเพิ่ม ผมอ่ะใช้ได้ เพราะว่าผมกินแคลอรี่ได้สูง เพราะว่าทำงานเยอะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีผลเรื่องการสะสม fat เท่าไหร่ ก็ใช้ตัวนี้ครับ ช่วงเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อนะ แต่ว่าเนี่ยเนี่ยผมจะผสมไปให้ให้พอได้สารอาหารก็คือสักประมาณครึ่งสกู๊ปนะครับ พอสกู๊ปหนึ่งมันก็ใหญ่อยู่ <laughs> นี่ผมก็ใช้สกู๊ปธรรมดาเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ พวก gainer พวกเนี้ยเขาจะใส่พวก maltodextrin อะไรพวกเนี้ย สารเติมเต็มอะไรเงี้ย แต่มันจะมีพวกสารอาหารอื่นเข้ามาเยอะนะครับ เนี่ยครับ มี L L-glutamine โพแทสเซียมคลอไรด์อะไรพวกนี้ครับ วิตามงวิตามินมีหมดครับ ประมาณนี้ โอเค ผมก็ใส่ผสมไปสามตัวเลย แล้วก็คือคือผมได้ feel ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราผสมครบอันเนี้ย อย่างเอาข้อดีของสามตัวมารวมกันเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเขามีมิวเทล่าโปรจะมีโปรตีนอยู่แล้วนะ นี่ผมแบ่งครึ่งถุงนะครับ แล้วก็มีไฟเบอร์นะครับ มี carb ด้วย แล้วก็มีตัวโปรไบโอติกนะครับ สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ ก็มันจะช่วยเรื่องการดูดซึมการย่อยนะครับ แล้วก็ช่วยชะลอการดูดซึมนะ ปกติเนี่ยเวย์เรากินไปเลยเนี่ย บางทีมันก็ <laughs> เลยเลยกระเพาะเลยอะมันก็ทำเอ่อเขาเรียกอะไรอะโมเลกุลมันเล็กอะมันเลยดูดซึมง่าย แต่อย่างตัวผมอะกินเข้าไปแล้ว บางทีก็ตด บางทีก็ท้องเสีย มันมันไวไปหน่อย แล้วมันก็มันแพ้เหมือนแพ้นมอะนะ แต่พอใส่อันเนี้ยปุ๊บอะเหมือนทุกอย่างมันสมบูรณ์ ผมก็เลยเอา mix รวมกันสามตัวเลย ทั้ง gainer ทั้งเวย์ชาเขียวนะครับ แล้วก็เวนมอะครับ ชาเขียว แล้วก็นี่มิวเทล่าโปรนะ ทุกอย่างกินเข้าไปปุ๊บ เหมือนกินอาหารปกติเลย ก็คือว่ามัน complete อะเออ แล้วผมก็กินพวกนี้ มื้อแรกผมจะไม่กินข้าวนะ ข้าวเนี่ยผมว่าไปกินตอนเที่ยง ผมจะกินพวกผลไม้ มีมันนะครับ แล้วก็มีเนี่ย พวกเนี้ย มีกุนเชียงครีมแจ่มจุง แล้วก็มันอบนะครับ แล้วก็ขนมอาจจะกินแค่ชิ้นเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องขับรถนะครับ เดี๋ยวง่วง ก็จะเป็น Carb ที่เป็น complex carb ที่แบบว่า ชะลอการดูดซึมให้มันช้าลงนะครับ ก็ ทำให้อินซูลินหลั่งมาน้อยลงนะครับ แล้วก็ ทำให้การง่วงก็ น้อยลงด้วย แล้วก็นี่เพื่อกันอีกทีหนึ่งก็ตบด้วยกาแฟดำนะครับ อีกสักกระป๋องหนึ่งนู่น เบอร์ดี้แบ็กซิโลนี่ผมใช้ตัวนี้เลยนี่แบ็กซิโล ช่วง ช่วงแข่งลดน้ำหนัก แปด สัปดาห์ ลดไขมัน แปด สัปดาห์ ผมก็ใช้ เบอร์ดี้แบ็กซิโลนะครับ เราก็ใช้การ เพิ่มวันละกระป๋องนะครับ เพิ่ม เพิ่มมื้อเช้า สัปดาห์ต่อไปผมก็เพิ่ม สอง กระป๋องเงี้ย เช้ากลางวันเงี้ย ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับ มันช่วย burn ดีครับ กาแฟดำนะ ง่ายๆเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน โอเคครับ สวัสดีครับ เต็มครับไปเต็ม อืม ค่อยๆกินทีละน้อยอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผม มันมีงานของศาลเจ้านะครับ ก็มีข้าวต้ม ฟรีครับ แล้วก็ผัดผักบุ้งครับ แล้วก็ เขาเรียกผัดอะไรไชโป๊อ่ะอืมแล้วนี่อาหารมาเช้า แล้วกุนเชียงเหลือหน่อยๆ ก็กินต่อครับวันชีเจ เฮงๆรวยๆครับ ศาลเซียนแปะนะครับ วันนี้มาเที่ยวกัน นี่ครับเอาถั่วทอดมาเพิ่มนะ กินกินแค่นี้พอละ ประมาณฝ่ามือนะ วันนี้ก็พอ วันนี้ขนมผมก็กินทีละลูกนะ วันชีทเดย์ก็ค่อยๆกินนะแบบมีสติเหมือนกัน เดี๋ยวกินข้าวเพิ่มอีกหน่อย สารอาหารครบ ผมจะเป็นแบบกินกินเจนะเนี่ย แต่ไม่ไม่เจมีมีกระเทียมเป็นมังสวิรัติ อันนี้นะครับเรากินข้าว อะไรไปหมดแล้วก็เสริมโปรตีนหน่อยครับ มิวทราโปรนะเดี๋ยวผมจะใส่รวมกับ นี่ครับไนโตรเทคนะครับ ให้กรดอะมิโนมันครบนะครับ ก็ สองตัวนี้รวมกันโปรตีนประมาณสี่สิบห้ากรัมนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาโปรตีนกินอีกสัก ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็อีกประมาณสักสองร้อย สามร้อยกรัมก็พอแล้วนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ โอเค วัน cheat day นะ แต่สารอาหารโปรตีนผมจะไม่ให้ขาดเลย โอเคครับ สวัสดีครับ ช่างเป้ครับ มื้อก่อนนอนนะครับ วัน cheat day นี่ครับ นี่ ช่วยหนุนป้าหน่อยกุนเชียง ใกล้หมดละใกล้หมดละอืม กล้วยตาก อันนี้ของพี่แมวไม่เกี่ยว แล้วยำแตงกวา นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ ขนมจีบต้มแบบต้มหมูเพียวๆนะครับ นี่ค่อนข้างจะคลีนนะ เนื้อเนื้อเนื้อหมูเพียวๆเลยครับ แล้วก็มี มีถั่ว นะครับ แล้วก็นี่หมูข้าวข้าวหมูย่าง ผมกินไปครึ่งเดียวเพราะว่า เวลาขับรถกลับบ้านเนี่ย อืม เดี๋ยวมันง่วงก็กินกินไปครึ่งเดียวพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมากินต่อที่บ้าน ก็ประมาณนี้ครับ มื้อสุดท้าย เดี๋ยวก็ พอหลังจากเรากินเสร็จเนี่ย เราก็จะออกไปเดิน cardio หน้าบ้านสักบางทีก็สี่ห้าทีชั่วโมงแล้วแต่ แล้วแต่ผมนะผมใช้เดินเดินเดิน เดินเรื่อยๆอ่ะอืม ประมาณนี้ครับ ให้มัน อาหารมันย่อยนะครับ แล้วก็ คุมแคลอรี่อะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้คุมมากครับวันนี้วัน cheat day อ่า อันนี้ก็มาอีกอันแล้วนี่ นี่ครับ มาม่าต้มธรรมดาเนี่ย ใส่ผัก แค่นี้เลย ประหยัดด้วย อืม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค สวัสดีครับ